ครับสวัสดีครับผมดาพงศ์นะครับวันนี้จะมาแนะนำ เกี่ยวกับการหมักมะขวิดแท้นะครับชุดนี้ผมช่วงนี้ผมมาอัดเสียงเพิ่มใหม่นะฮะเนื่องจากไมค์ไม่ทำงานนะครับ ก็มาอัดเพิ่มเติมที่หลังนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นมะขวิด นะฮะผมได้มาจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะหกลูกนะครับ น้ำหนักก็จะประมาณ สามกิโลครึ่งนะครับสามกิโลครึ่งอันนี้ชั่งพร้อมเปลือกนะครับ อันที่สองก็ จะเป็น เศษแยมโรนะครับประมาณหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะฮะอันนี้ซื้อมาจากร้านพวกเบเกอรี่นะครับที่เขาตัดเศษขอบๆนะฮะออกแล้วนะครับ แล้วก็ มะพร้าว นะฮะ มะพร้าวคั้น มะพร้าวขูดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้คั้นน้ำออกนะฮะ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ อีกงานหนึ่งก็จะเป็น นะขนมปังนะครับสำหรับตกปลานี่ครับถุงละสี่สิบบาทสองถุงนะครับ นะก็จะได้ประมาณสามโลกับเกือบสี่โลนะฮะประมาณสามโลเจ็ดนะฮะ สามโลเจ็ด สามโลแปดนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้กล่าวก็คือลำนะฮะยังไม่ยกขึ้นมาก็คือลำ ลำสี่กิโลนะฮะลำลำธรรมดาปกติธรรมดานี่นะครับ นะพอดีช่วงช่วงแรกช่วงนี้เป็น ช่วงที่ไมค์ผมมันไม่ทำงานนะครับผมไม่รู้ผมไปโดนปุ่มอะไรนะฮะเดี๋ยวชมคลิปกันต่อเลยครับ ครับตอนนี้ผมได้แยก เนื้อกับเปลือกออกแล้วนะครับ มะขวิดแท้ๆนะครับ หกลูกนะครับ ตอนแรกที่เราชั่งเนี่ยมันได้สามโลครึ่งใช่ไหมครับเราจะมาดูว่า เปลือกมันเนี่ยหลังจากแยกจากเนื้อแล้วเนี่ยได้ เนื้อเหลือเนื้อเท่าไหร่ฮะ ฮะหกลูกประมาณ โลขีดหนึ่งนะครับก็แสดงว่าเราเหลือ เนื้อล้วนๆเนี่ยประมาณสองโลสี่ขีดเพราะตอนแรกเนี่ยมันสามโลครึ่งนะครับอันนี้เนื้อที่ผมแยกนะฮะ นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับมะขวิดแท้ๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ เอามะพร้าวนะครับ มะพร้าวนี้นะฮะ ที่ยังไม่ได้คั้น นะครับ เทใส่ไปครับ ยังไม่ได้คั้นน้ำนะฮะเทผสมไปเลยนะครับ นี่นะ อาจจะใส่น้ำไปนิดหน่อยนะครับ เคล้าให้ทั่ว นะเหมือนกับเหมือนกับเราคั้นกะทิไปในตัวนะครับ นะ เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขยำให้มันทั่วนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาลำนะฮะขนมปังแล้วก็แยมโรนะครับ มาผสมกันนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้ลำ สี่กิโลนะครับ แยมโลนะครับ หนึ่งโล เศษขนมปัง เศษตามร้านขนมปังเนี่ยครับ เขาจะทิ้งเนี่ยผมซื้อมา ยี่สิบห้า บาทนะครับ มันเป็นขอบ เอ่อ แยมโลนะครับ ที่ตามร้านเบเกอรี่เขาตัดขอบทิ้งนะครับ แล้วก็ขนมปังถุงละ สี่สิบ บาทนะครับ สองถุงครับ อันนี้อีกถุงหนึ่ง นะครับ ทั้งหมดนี้เราเอามาเค้ารวมกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ฮะ พวกนี้เราก็บาร์บี้เคล้ามันรวมกันนะครับ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอีกเที่ยวนึงครับ เอ่อ จะเคล้าให้มันเข้ากันนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาผู้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ผสม เอ่อ ลำนะครับ ขนมปังนะ แล้วก็แยมโลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้วิธีปั่นเอานะครับ นะ เพื่อจะได้เข้าเนื้อและผสมกันได้ทุกส่วนนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึง เอ่อ ตอนที่เราจะต้องผสมตัวเนื้อมะขวิดนะครับ นะ สักครู่นะครับ อันนี้คือเนื้อมะขวิดที่ผมผสมกับผสมกับกะทิไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากะทิไว้แล้วต้องใส่ถุงมือนะครับ ว่าไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ เล็บเป็นแผลอยู่ เอ่อ เมื่อผสมเสร็จแล้วนะฮะ ก็เอาเนื้อมะขวิดนะครับ ที่ได้สองโลสี่เนี่ย ผสมกับมะพร้าวที่ขูดแล้วแต่ยังไม่ได้คั้นน้ำนะครับ เขาบีบให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เอามาเทใส่นะฮะ ลำกับขนมปังแล้วเราก็เคล้าอีกทีนะครับ นะ สักครู่นะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ อาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ เอาเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปเรื่อยๆ นะบีบ นวดมันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเข้าเนื้อกันนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บของก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ผมลืมตากของไว้สักครู่นะครับ ครับ ขออนุญาตรวบรัดตัดตอนนะครับ เมื่อสักครู่ฝนตกหนักนะฮะผมต้องไปเก็บ เก็บของหน้าร้านนะครับ ก็ผมก็เค้า เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการรีดลมไม่ให้ลมอยู่ใน ในถุงนะครับ นี่ฮะยังมีพวกเปลือกพวกอะไรอยู่นะ ก็คือว่าเนื้อมะขวิดนะครับสองโลครึ่งฮะไปแก้ไขนะครับสองโลสี่ขีด เพราะว่าเปลือกมันเนี่ย โลขีดหนึ่งนะครับเปลือกหกลูก เอ่อลำสี่โลนะครับ มะพร้าว คั้น มะพร้าวขูดนะครับ ที่ยังไม่ได้คั้นนะฮะกิโลหนึ่ง นะครับ แล้วก็แยมโลโลหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าเข้ากันนะเดี๋ยวผมก็จะหมักทิ้งไว้นะครับ อีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็จะมาดูว่ามันจะเป็นลาไหม นะครับ ใช้ได้ไหมนะครับ นะก็คลิปนี้ขอจบด้วยเพียงเท่านี้นะครับ เอ่อถ้าติดขัดหรือว่าไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีจังหวะฝนตกหนักผมต้องไปเก็บของนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ